ดูดิผมเพิ่งโดนมีดบาดมาโชคดีมากเลยนะครับเนี่ยที่วางมือได้ถูกวิธีวันนี้ผมเลยมาสาธิตวิธีการจับมีดนะครับและการวางมือไม่ให้มีดเนี่ยเข้าเนื้อของเราได้ง่ายๆจะมีเล็บเป็นตัวป้องกันนะครับวิธีแรกนะก่อนอื่นเรามาดูวิธีการจับมีดกันก่อนครับจับมีดนะครับมี2วิธีวิธีแรกก็คือจับแบบนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็จับมีดนะครับเข้ามือแบบนี้นี่นะเสร็จแล้วมือซ้ายนะครับจะเป็นตัวจับด้านมีดเอาไว้มือขวานิ้วโป้งจะกดตรงนี้เอาไว้มันจะทำให้เราใช้มือในการหั่นได้อย่างทะมัดทะแมงนะครับเวลาเราหั่นของนะครับให้เราสไลด์คมมีดไปข้างหน้า แบบนี้มันจะได้เหมือนโดนคมมีดสไลด์ไปอย่างนี้นะครับพยายามอย่ากดมีดแบบนี้ อย่ากดมีดแบบนี้นะครับมันจะไม่ได้เป็นการใช้คมมีดแล้วก็ของเราก็จะไม่ค่อยสวยอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นหรือว่าเป็นสไตล์การแล่ก็จะเป็นใช้นิ้วชี้ไปที่สันมีดทางนี้นะครับด้าน นิ้วโป้งก็จะจับมีดเอาไว้อย่างนี้มันก็จะแล่ได้ง่ายเหมาะกับสไตล์การทำงานแบบญี่ปุ่นนะครับมาถึงการวางมือไม่ให้มีดบาดเข้าเนื้อของเราเนาะปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้ตัวเล็บของเราอ่ะเป็นตัว control หรือว่าโดนตัวที่โดนคมมีดนะครับเดี๋ยวมาดูกันเวลาเราจับเนี่ยวางมือแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราวางแบบนี้แล้วเราหั่นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนเนื้อตรงนี้ได้เนาะอันตรายมากนะครับให้เรายกมือมาแบบนี้แล้วก็เก็บมือไว้อย่างนี้นะครับแล้วเวลาเราหั่นเนี่ยให้เราหั่นเหมือนโดนที่คมเล็บเป็นการ control ว่าเราจะเอาหนาเอาบางขนาดไหนเวลาโดนมันก็จะโดนแบบผมเนี่ยครับเห็นไหม ตรงเนี้ยมันก็จะไม่เข้าเนื้อแล้วก็ไม่ลึกเกินไปไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับเพราะถ้าเกิดว่าโดนส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่เลือดออกเยอะแน่นอนเนาะส่วนนี้หรืออีกวิธีหนึ่งคือเขาจะอุ้งมือเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะหั่นโดนตรงนี้นะครับเหมือนเอาใบมีดโดนตรงนี้ไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการเก็บไม่ให้มีดบาดนั่นเองนะครับแล้วแต่ถนัดเนาะอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการจับมีดแล้วก็วิธีการวางมือทั้ง2แบบนะครับลองเอาไปฝึกกันดูนะฝึกให้คล่องๆเวลาที่มีดบาดเนี่ยจะได้ไม่เข้านิ้วแล้วก็ไม่เกิดอาการบาดเจ็บมากนักนะครับจะทำให้เราหั่นของได้สวยขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นก็ใครที่อยากรู้เทคนิคดีๆในการทำอาหารก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ